สวัสดีครับวันนี้ร้านอเนกโซล่าเซลล์นะครับผม ติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ เป็นงานเดินสายร้อยท่อนะครับผม ครบชุดนะครับ แผงอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับผม สูงมากนะครับแล้วก็มีไฟสองหลอดหลอดที่สามอยู่ข้างหน้านะครับผม อันนี้เป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมเย็นมาก็เปิดนะครับ ตรงช่วงเช้าก็ปิดเองอัตโนมัตินะครับผมไฟสองหลอดสามหลอดก็หลอดข้างหน้านะครับผม ยู เอฟ โอ นะครับผมมานี้กับช่างนด กับเจ๊เผินนะครับ นี่ครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม ราคากันเองกันเองครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ YouTube ก็ตามนี้เลยนะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ เป็นงานแบบไหนเราคำนวณให้เลยนะครับการใช้ไฟ นะครับวันนี้อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายนะครับเป็นโรงทำ นะครับอิฐบล็อกนะครับผม ซึ่งนะครับเปิดไว้ทั้งคืนเลยนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ